มานะผมวันนี้เจมก็จะมาเล่นทางด้านของ Butterfly skin Evo
เจ็บไหมล่ะ
คือไม่ได้เล่น skin นี้มานานและคิดถึงและเห็นอีกฝั่งหนึ่งมันค่อนข้างที่จะบางห้าครับผม เจมก็เลยจัดมาซา rune ที่ใช้ก็เป็น Rage Spirit Dragon นะผม หรือว่า Rage Assassinate Dragon ก็ได้ส่วนพลังแฝงเนี่ยจะใช้เป็นสามแดงสองเหลือง แดงแรกก็คือถ้าฆ่าคนหรือช่วยเหลือจะได้เลือด เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมอันที่สองก็จะเป็นพลัง พลังโจมตีอันที่สามก็จะเป็น Curse of Death ครับผม
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
ส่วนสองเหลืองก็จะเป็นทางด้านของสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นกับเจาะเกราะนะครับผม มาดูกันว่าตานี้จะเป็นอย่างไรอันนี้เจมก็ solo rank นะ
ลังเล
คอนประมาณยี่สิบดาว ช่วงนี้เจมก็โซโล่ค่อนข้างที่จะบ่อยแต่เจมก็ค่อนข้างที่จะเจอทีมดีบ้างไม่ดีบ้างเกมไหนที่แบบไม่มีทรงก็คือไม่มีทรงเลยเล่นแบบว่า แป๊บเดียวแพ้เลย มา คือคิดถึงน้องเนยไงคิดถึงน้องเนยแบบ skin skin ก่อน
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ซาต้าบอกขอสี่ก่อนได้ไหม wave wave กลาง wave แรกเจไม่ได้ tag อ้าวแล้วมึงโดนแล้วกูสองโดนเรียบร้อยคือ wave กลาง wave แรกเจมก็ไม่ tag เพราะว่าเขาเคลียร์ไวมากเลยซาต้า ไม่รู้ว่าจะเคลียร์ไวไปไหนนะ
รวมตัว รวมตัว
โอ้โหบานเลยวะเฮ้ยกูโดด เฮ้ยกูมีสองโดด
รอก่อน
เฮ้ยโอ้โหโดดไม่ถึงเทลไอ้ตัวนี้ตายไหม โอ้โห มีมีทาริกิอีก มีอมตะอีก มังกรเพื่อน
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
นี่ก็มังกรไปครับผมแล้วก็ฟาร์มจะเน้นไปการฟาร์มนะผมส่วน item ก็จะเป็นกึ่ง tank กึ่ง
สำคัญ
damage นะ โอ้เยอะจัด โอ้ยแต่เขาเจ็บซับกับป่าเขาเจ็บยังไงเลสตัวนี้น่าจะฟรีครับผม เรียบร้อยเลฟฟรีกรุบกรุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเทลเอ้ยออกติยี่มาแล้วกูมีสองโดดแล้วกูโดดหนึ่ง แล้วกูโดดสอง แล้วกูโดดสามแล้วกูฟานแล้วฟันโอ้ยแม่งฟรีสวยละโอ้ยโอ้ไม่ตาย โอ้ ไอเชี่ยปิ่มหลอดทุกคน เมื่อกี้คือถ้าเทลตายเจมจะได้สองแตกแล้วก็ไปโดดทางด้านของ เอเลนดอร์ต่อและฆ่าพอฆ่าเอเลนดอร์สองโดดเสร็จก็กลับมาฆ่าเรียวมาโอ้โหเมื่อกี้คือ perfect เลยอะแต่ไม่ตายเจมนึกว่าตายเลยปล่อยไม่งั้นเจมไล่สุดไปแล้วอ้ายกูทำอะไรของกูเนี่ยเจม
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
กาลี เดี๋ยวเราก็แท็กกลาง เฮ้ย เฮ้ยเรือม้าโดดไม่มีโดดไม่มีโดด stack เดียว โอ๊ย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 
An enemy has been defeated.
โอ้เฮียแล้ว เฮียแล้ว
An ally has been defeated.
เฮีย จริง
เจ็บปวดทำให้ฉันแกร่ง
อันแน่ ลิกเตอร์จะเอากูเหรอยากหน่อยน้องชาย
ห้ามลังเล
เฮ้ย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 อะไรกันเนี่ยโอ้โหถมปากกูกันเละ
รวมตัว ฝากดู buff แดงให้ที
กึ่งแทงคือ damage ก็ข้อเสียก็อย่างเมื่อกี้ครับผมนั่นก็คือ
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
damage ไม่พอ ปิด damage ช้าอย่าเรียกว่า damage ไม่พอครับผมคือ damage มันมีแต่ ว่ามันปิดช้า
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ปิดค่อนข้างที่จะช้า เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
ได้เล่นละอย่างนี้ได้เล่นแน่
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเราเก็บ stack จาก creep นะแล้วสามเลยเดี๋ยวค่อยโดดใส่มันค่อยโดด
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อุ้ยมันแรงจังอะ โอ้โห
Enemy bloodbath.
โดน curse ตายถ้าไม่โดน curse ตายอะเจมว่าได้อยู่
ฝากดูแลป้อมด้วย
Our middle lane tower is under attack.
ฮะ ทำไมเอเลนดอร์ไปเอามาจากไหนหกตัว What the fuck อิสุเอ่ออะไรอะ ก็ว่าทำไมเอเลนดอร์มันแรงจัด เชี่ยมันกดใครมาไม่รู้หกตัว โอ้โห
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
ว่าแล้วมันซอยจุเจมโคตรแรงเลย
Ultimate!
แบบแรงจัดอะ
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์เลนก่อน
แต่ถ้าเมื่อกี้เจมกดโอฟเหรอ กดโอฟน่าจะสู้ได้แต่เขาน่าจะรอดดีไม่ดีเจมน่าจะตาย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เลยไม่กดดีกว่า จ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขโมยมันไล่ฆ่าใหญ่เลย โอ้โหจะ shutdown ด้วย
Shut down!
กูรู้แหละ ไม่แปลกใจ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ทำไมแม่งรวยจัด มันฆ่าใครมาก็ไม่รู้หกตัว มันไปเอามาจากตรงไหนวะทุกคน ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเจมเอาให้ เดี๋ยวเจมเฉิด
การมีชีวิตที่ดี
Dragon has
ต้องการกำลัง
สำคัญ
been defeated.
เสริม
โหเหี้ยแล้ว เฮ้ย ได้เนี่ย โอ้โห ไม่มีโดดโดดไม่ถึง
An ally has been defeated.
เหี้ยชิบหายละ กูเอา เฮ้ย กูมีสองแตก
Enemy
มาหน่อย โอ้โห
shut down.
โอ้โห โอ้โหป้อมตีตาย
Double kill.
ไม่มีใครหลีกหนีเงามืดได้
สรุปกูโดนป้อมตี
You have been defeated.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผมอ่ามันสี่ห้าด้วย ซาต้าไม่อยู่นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอแล้ว เดี๋ยวเจมจะเล่นดีๆแล้ว เดี๋ยวเจมขออนุญาตฟาร์มก่อน ต่อไปนี้เจมจะไม่ตายละ เจมจะเอาจริงละ เมื่อกี้โดดไม่ถึงด้วย รู้อย่างนี้หน้าโดดไอ้ลิกเตอร์ไปเลยที่เจมไม่โดดลิกเตอร์เพราะว่าลิกเตอร์มันอมตะอยู่นะ
Dragon and Slayer have evolved.
ถ้าเราโดดไปแล้วมัน damage ยังไงก็ไม่เข้าอยู่ดีไงก็ต้องรอนะ
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
แต่จริงๆแล้วโดดโดดไปเลยก็ได้เพื่อจะให้แบบว่า
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
เราจะได้โดดไปหาตัวหลักเขาได้ไง
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอยู่ไอ้เจมเอาอยู่เดี๋ยวเจที่เหลือไอ้เจมเฉิดเอง
An ally has been defeated.
ได้เฉิดแน่กูว่าตาเนี้ย ตายกันไม่ผักเลย
An ally has been
เคลียร์กลาง
Our middle lane
defeated.
เคลียร์ไม่ได้ ด้วยเอ้ยเอ้ยสวย
tower is under attack.
อ่าและได้เล่นดิเงี้ย
โจมตี
และได้เล่นดิและได้เล่นดิ
Defeated an enemy.
จะบอกมึงมี flick อีกมึงไม่มี flick มึงก็ตายฟรีซะเออไม่มี flick ไม่เท่าไหร่ข้างบนเอ้ยเพื่อน
Double kill.
เฮ้ยเดี๋ยวเอาป้อมกลางกาลีเขารีบวาง skill ไปนะอันนี้เราจะเอาป้อมได้
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยข้างบน ไปอยู่พี่ไปอยู่น้องพี่ไปอยู่น้องชายเอ้าซาต้า
An ally has been defeated.
ไม่ไหว
ฉันจะไปเลนมังกร
ซาตูซาตูไม่ไหวอ่าอ่าแล้วกูเอาให้แล้วกูเอาให้โอ้โห
Ultimate.
ลิ
เคลียร์เลนก่อน
อ๋อออกสายกึ่ง damage กึ่งแทงนะผมว่าแล้วทำไมแรง โอ้โหเป็นแบตหมดชิบหายแล้ว
ศัตรูหายไปแล้ว รวมตัว
โอเมนแบตหมดสู้ไอ้กูอย่าง ชอบ
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
Holy Dragon has been defeated.
เฮ้ย มาอยู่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 ซอยจูแน่แล้วกูต่อยจูใส่เดินอย่างนี้อุ้ย
Onslaught.
เชี่ยโห ถ้าเจมไม่โดน ulti เจมโดดไปหาแล้วเนี่ย แต่เจมโดน ulti อ้าวเฮ้ยมึงเดินอย่างนี้ก็ซอยจูดิ มึงเดินอย่างนี้ก็ซอยจูดิ
Double kill. An enemy has been defeated.
ทำไมเขาเดินมาอย่างนี้อ่ะเฮ้ยเล่นได้นะเล่นได้นะ
โจมตี
พี่เมนถ้าพี่เมนจับได้คือแม่งจบ อ้าวโอเมนคือกลับมาอ๋อโอเมนของแบตหมดแล้วก็ชาร์จแบตใหม่แป๊บเดียวนะผม
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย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 ซาต้าใจเย็นนะเพื่อน เดี๋ยวป้อมบนก่อนนะผมจังหวะนี้ซอยป้อมบนก่อนซอยป้อมบนก่อน รอยป้อมบนแตกให้คลิปกลางเข้าอีกเฟรม
Your team has destroyed a tower.
เล่นกลางก่อนไหมเพื่อนๆอันนี้เจมก็ออก
ถอย
damage มาค่อนข้างที่เยอะ damage จะได้ไม่ขาดนะ ผม
Your team has destroyed a tower.
ไปถอยกลับบ้าน ถอยแล้วโดนเปิดเฮ้ยเพื่อน แล้วเล่นเฮ้ยกูมีสองโดดกูโดดใส่หนึ่ง
Dominating. An ally has been defeated.
ควันแล้ว ควันตายเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกี่ยวให้หน่อย
Double kill.
โอ้โหแม่งมีฟิก
Double kill.
แล้วโอเมนเฮ้ยมึงเล่นอะไรของมึงอ่ะ
An ally has been defeated.
โอ้ ยังชอบเลย เฮ้ย โอเมนเลือดมึงเหลือแค่นั้นมึงวิ่งเข้าไปให้โดน skill เขาตายเพื่ออีหยังก็
ระวัง Dark Slayer ให้ที
หวังว่านี่จะ
โจมตี
An ally has been defeated.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้เสีย ได้เสีย ได้เสียก็เหี้ยละ
Legendary! An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ถอย ถอย
เสียอย่างเดียวอะดิไม่ได้ดิเอ้ยเฮ้ยสวยละงั้นตัวใส่เลยละกันแล้วควันแล้วควันแล้วควันตายหนึ่งอ่าแล้วสองโดดแล้วสองอุ้ยเชี่ยโดน
Legendary!
รูแตก
แล้วสองโดดแล้วโอ้ยทำไมไม่เข้าไอ้นั่นน่ะ
Your team has
ถอยไปยังเลน
ไม่เข้าเรียมา
destroyed a tower.
สวยแล้ว
ไม่มีใครหลีกหนีเงา
ไม่ได้ set item ไว้ครับผม
Double kill!
แต่ได้อยู่
An enemy has been defeated.
ยังไงเรือมาก็ต้องการเรียบร้อยเรียบร้อยผมจบลงไปแล้ว
Legendary!
แตก
Ace.
ก็เรียบร้อยแล้วผมจบลงไปแล้วกับ Butterfly skin โอ้โหเรียกว่าตะกอดคือลูกรักเลยเพราะอีโวมาใหม่ๆเนี่ยคือแบบเฟี้ยวอะมันเป็น skin ที่อัพขั้นไงแล้วเฟี้ยวจัด นี่ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมทำ damage ไปยี่สิบแปดเปอร์ โอ้โห สกอร์โอเมน สกอร์ไม่เท่าไหร่ damage ด้วยไอเจมเอาให้อีกแล้ว สักโอ้โห damage โอเมนสามหมื่น โอเมนเอ่อเขาไอ้นี่นะผม แบตโทรศัพท์หมด ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใครอยากให้เจมเล่นตัวอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ